Ta-ta easy. What do go? Why? Let's keep going guys, let's move, let's work, let's work to improve. Let's work to improve, or I'm gonna break you. Let's work to improve, or I'm gonna break you. สูบเบ็กได้ไหมสูบเบ็กได้ไหมสวยอันแหนอันหน้าอันหน้าเข้าหาตัวก่อน ended. สิบสิบในสิบโมนิก้าโมนิก้าสูบเบ็กได้ไหมสูบเบ็กได้ไหมเคลียร์แขนเคลียร์แขนสูบเบ็กได้ไหมเคลียร์แขนสูบเบ็กสวย

ต้องพาสเอออย่าพึ่งพาสกาดอย่าพึ่งพาสการดเหยียบแขนก่อนเหยียบแขนใจเย็นๆเข่าซ้ายอ่ะเข่าซ้ายว่างอยู่อ่ะทำไรเข่าซ้ายอ่ะเข่าซ้ายว่างอยู่เข่าซ้ายว่างอยู่ อย่าพึ่งต่อยเขาซ้ายเออนั่นแหละสวยเสียกาดก่อนอาสกาดก่อนเสียกาดก่อนเสียกาดก่อนนั่นแหละสวยแล้วนั่นลำบ้าหนึ่งเสียกาดก่อน ระวังเตะระวังเตะเกมมัดก่อนเกมมัดนั่นแหละมาแล้ว

Gentlemen, in illusions, there are no losers in this dojo. So give. It